วันนี้มาพบกับพงษ์ JO2 Official นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ เมนูอาหารง่าย ๆนะครับ เกี่ยวกับข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่สูตร นี่นะครับทั่วไป นะครับ แต่ว่าน้ำราดอาจจะเป็นแนวสิงคโปร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์นะครับ ไปครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราต้มน้ำไว้นะครับ ประมาณ ครึ่ง หม้อนะครับ แล้วก็จะเอาน้ำตรงนี้ไป เป็นน้ำสำหรับหุงข้าวข้าวมันไก่ด้วยนะครับ เกลือไป1ช้อนชานะครับ เนี่ย โอเค เติมแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะ เอา ไก่ลงมาลวกแล้วก็ขิงอ่อนนะครับ ผมซื้อขิงอ่อนมา เปลือกก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ใส่ขิงไปด้วยนะครับ กระเทียมจีนกระเทียมไทยก็ได้นะครับ เพื่อน ทุบ นะครับ จากนั้นเราก็มี ใส่เท้านะครับ จากนั้นเราก็ไปใส่ นี่ ใส่หม้อน้ำซุปไป จากนั้นเราก็นำรากผักชีนะครับ นี่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็มีพริกไทยดำอีกนะครับ ลงไป นี่ครับพริกไทยดำ ก็ใส่ลงไปใน หม้อเลยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับเพื่อน จากนั้นเราก็มา เตรียมไก่นะครับ เนี่ยเราจะล้างด้วยเกลือ ครับ เกลือลงไปเลย ล้างให้สะอาดนะครับเพื่อน ล้างให้สะอาดเลย ขยำขยำนะครับ ส่วน เราจะนำไก่ที่ ล้างมาแล้วนะครับ มาทำ จุ่มน้ำนะครับ จุ่มลงสัก 2-3 ครั้งนะครับ เนี่ย 3 ครั้งแล้วครับ แล้วก็ต้มไปเลยนะครับ ถ้าเป็นน่องไก่อย่างนี้ก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วเรามาเช็คดูว่ามันจะสุกหรือไม่นะครับ ไม่ต้องแล้วก็ลดไฟนะครับ ให้อ่อนที่สุด ไม่ให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็จะ ค่อยๆช้อนฟองครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งปรุงอะไรมากครับ ใส่แต่เกลือกับ พวกพริกไทยดำ แล้วก็ นี่ครับขิงกับไชเท้า แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรา 20 นาทีแล้วนะครับ เราจะเอาไก่ออกแล้วก็มาน็อก เตรียมน้ำแข็งไว้นะครับเพื่อนเนี่ยน้ำแข็ง นะครับ เพื่อนไป ตอนนี้เราก็มา ปรุงน้ำซุปกันนะครับ เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปเพื่อน สัก1ช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มสีสันน้ำซุปนะครับ นี่ จะออกมาสีทอง สวยก็เอาไก่ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับหลังจาก น็อกน้ำเย็นไว้ 5-10 นาทีนะครับ นี่ครับ หนังเขาจะสวยนะครับไม่แตกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาเตรียม มันไก่หรือหนังไก่นะครับ เราก็เจียว หนังไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟ อ่อนๆนะครับรีดน้ำมัน จากหนังไก่ออกมา ตอนนี้น้ำมันไก่เราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึงนะครับให้รีดออกมา ให้หนังไก่เหลืองกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ไก่เราก็ได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็มา ผัดข้าวกันนะครับ นี่ครับ มีรากผักชี นะครับ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ขิงนะครับ ผัดให้หอมเลยสำหรับข้าวเราก็ล้างไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ ล้างไว้แล้วนะครับ เราจะผัดอันนี้ให้หอมก่อนนะครับ พอได้กลิ่น เครื่องเทศขึ้นมาแล้วก็ จากนั้นเราก็เตรียมข้าวนะครับ นี่ แล้วก็เอาข้าวใส่เลย ไก่ได้แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ข้าวใช้ได้แล้วนะครับ เราจะเพิ่มรสชาติกับข้าวนิดนึงนะครับโดยเติมเกลือเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ1ช้อนชา เอาข้าวใส่หม้อเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำซุปนะครับที่เราต้มไว้เนี่ย หุงกันเลยเดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ โอเคนะครับ หุงกันเลย ตอนนี้เรามาทำไก่กันรอเลยนะครับ เราก็ ตัดตรงนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อย ไก่3น่องนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำ น้ำราดกันนะครับ โอเค พักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีแตงกวานะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เรา ต้มแล้วก็เหลือจากหุงข้าวเมื่อกี้นะครับ เอาน้ำซุปมาใส่ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาล2ช้อน ชานะครับ ถ้ามันยังไม่เข้มพอก็นี่ครับให้มันเป็น สีสวยแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหม ถ้าเพิ่มกลิ่นหอมน้ำมันงานะครับ น้ำมันงาเราใส่ลงไป นะ1ช้อนนะครับ เคี่ยวนะครับตอนนี้กลิ่นหอม นะ เติมเกลือเข้าไปนิดนึง ถ้ามีใครมีเหล้าก็ใส่ได้นะครับ เป็นเหล้าอะไรก็ได้นะครับ มีแอลกอฮอล์ใส่ยิ่งดีนะครับจะกลิ่นหอม เป็นเหล้าจีนเหล้าอะไร ที่เรามีนะครับเหล้าขาวก็ได้นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาราด ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้มันชุ่มฉ่ำนะครับน่ากิน โอเค โอเคเรียบร้อยครับ ข้าวของเราได้ที่แล้วนะครับ เราเปิดดูข้าวกัน ว่า จะใช้ได้ไหม เปิดเลย ว้าวสวยงาม นี่ สวยงามมากครับ หอมมากๆนะครับ เป็นเม็ดสวยงามครับ น้ำจิ้มเราจะใช้แบบสูตรโบราณนะครับเต้าเจี้ยว แล้วก็ นี่ครับ ขิง จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่ ใส่เข้าไป ซีอิ๊วดำหวานนะครับ น้ำกระเทียมดองด้วยนะครับเพื่อน ครับ เราก็จะมาปั่นกัน เอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงปั่นเลยครับ แต่ตกแต่งผักชีนะครับเพื่อน ที่จริงก็ใส่รากผักชีเข้าไปด้วยนะรากผักชีหมดพอดี โอเค ได้แล้วครับ โอเค ข้าว ตอนนี้ก็ ข้าวมันไก่เราพร้อมเสิร์ฟนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวมันไก่ มา ตอนนี้ ได้เวลาทานข้าวแล้วครับ ไก่ช่ำๆนะครับ น้ำจิ้ม เข้มข้นมากครับ เพื่อน ข้าวมันไก่ สิงคโปร์ สุดยอดครับ น้ำจิ้มเข้มข้นมาก อันนี้น้ำซุป มีไชเท้าด้วยครับ ขอเวลาทานข้าวนะครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย